ขั้นตอนที่หนึ่ง เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาพิธีกร ผู้ฝึกสอน ฝ่ายจัดการแข่งขัน ช่วยจัดนักกีฬาที่รับเหรียญรางวัล เข้าร่วมกิจกรรมพิธีเปิดต่อปิด โครงการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัด ภายในบริเวณ โรงยิมสนามกีฬากลาง ขั้นตอนที่สอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ประธานมาถึง ยืนที่แท่นมอบรางวัล เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีกรเชิญผู้กล่าวรายงานกล่าวรายงาน หลังจากนั้นประธานกล่าวเปิดงาน เมื่อประธานกล่าวเปิดงานเสร็จ ให้ผู้กล่าวรายงานเดินขึ้นไปยืนข้างท่านประธาน ขั้นตอนที่สาม เวลา สิบสี่นาฬิกา ประธานมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดการแข่งขัน ตามลำดับของกำหนดการพิธีเปิดปิด ขั้นตอนที่สี่ กรณีไม่มีถ้วยรางวัล เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ประธานมอบรางวัลให้กับนักกีฬา ตามลำดับ ให้นักกีฬาคล้องเหรียญรางวัล และถือเกียรติบัตร ขึ้นมายืนด้านหน้าแท่นมอบรางวัล เพื่อบันทึกภาพ เมื่อบันทึกภาพเสร็จให้เดินลงมา กลับมายืนอยู่ที่จุดเดิม ขั้นตอนที่สี่ กรณีมีถ้วยรางวัล ให้นักกีฬาคล้องเหรียญรางวัล และถือเกียรติบัตร ขึ้นมายืนด้านหน้าแท่นมอบรางวัล คนที่หนึ่ง รับถ้วยรางวัลจากท่านประธาน แล้วตั้งแถว เพื่อบันทึกภาพ เมื่อบันทึกภาพเสร็จให้เดินลงมากลับมายืนอยู่ที่จุดเดิม ขั้นตอนที่ห้า เวลา สิบห้านาฬิกาประธานกล่าวปิด กิจกรรมการแข่งขัน